สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง ทุกทุกท่านครับ ครับตอนนี้เวลานะครับก็คือ
โอ้บอกใส่กันเลย
สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ สิบเอ็ดโมงยี่สิบหกนาที นะครับมาพบมาเจอกัน ก่อนจะไปทำธุระปะปัง นะครับอาจจะไปร่วมงานขาวดำทรงสการนะครับ ก่อนจะไปนะครับกามาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ แนวทางนะครับเป็นแนวทางของน้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับที่แอดวิไลนะครับได้มานะครับมือนี้ นะครับมาพบมาเจอกัน นะครับได้มาแล้ว งวดนี้ นะครับมาในคลิปนี้ นะครับอ่ะขออภัยแอดวิไลกับเช็คเบื้องไล่นั่นนะครับเพราะว่ามีตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักที่ส่งมาบอก น้องชมพู่บ้านทุ่งครับงวดประจำวันที่สิบหก นะครับ ตุขออภัยครับหนึ่งตุลาคมนะครับขออภัยขออภัยบอกผิด หนึ่งตุลาครับงวดสิบหกกันยายนที่ผ่านมาครับแนวทางของน้องชมพู่หลุดนะครับ เอฟ ซี อ่าเลขวิ่งก็หลุดนะครับ ชุดจับคู่ก็หลุดนะครับอาบว่ากันนะครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ งวดนี้น้องว่าบ่ยอมแพ้คุณพ่อนะครับ น้องว่าสู่ต่อคือเขาคำนวณลุยต่อ นะครับน้องชมพู่บ้านทุ่ง คนคนเดียวกันนะครับ น้องชมพู่นะครับ หนึ่ง ตุลาคม หกแปดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ แอดวิไลเช็คเบิงแนวทางของน้อง ชุดเต็มจะมีเก้าชุดนะครับ ชุดเต็มจะมีเก้าชุดเน้นย้ำให้สามชุด เดี๋ยวจะเป็นตัวได้นั่นนะครับส่งพูดคุยถามข่าวถามข้าวกันอยู่นี่ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกานะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางใส่เวลาบอดนนะครับแป๊บเดียวนะครับ ใส่เวลาบอดนแป๊บเดียว อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับเริ่มจากเลขวิ่งกันเลย นะครับน้องชมพู่ งวดนี้นะครับน้องชมพู่วิ่งมาที่ ศูนย์ กับสอง น้องชมพู่จะเป็นสูตรมัดรวมนะครับ สูตรมัดรวม บนล่างนะครับสูตรมัดรวมบนล่าง สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่ ต่อไปครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปด ต่อไปครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด อ่ะนี่คือ ชุดเต็มของน้องชมพู่ครับ อ่ะเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้เบิ่งให้ชมอีกรอบหนึ่ง น้องชมพู่นะครับหนึ่งตุลาคมหกแปดวิ่งศูนย์กับสองแนวทางสูตรมัดรวมครับบนล่างนะครับ อ่า จับคู่ครับชุดเต็มมีเก้าชุดนะครับ เอฟ ซี อ่ามีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด นะครับ เอาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเบิ่งให้ดี หลักสิบ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย จะมีแปด มีเจ็ด มีหก มีสี่มีสอง นี่คือหลักหน่วยเบิ่งให้ดี หลักสิบ จะมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง แค่นั้น ศูนย์หนึ่งสองจะเป็นหลักสิบนะครับเบิ่งให้ดีอ่า ศูนย์หนึ่งสองจะเป็นหลักสิบ นี่คือชุดเต็มที่น้องชมพู่จับมาให้นะครับมีเก้าชุด มาเบิง ตัวน้องชมพู่จะเน้นย้ำกันนะครับ น้องชมพู่วงกลมที่ ที่แอดวิไลบอกนะครับน้องชมพู่วงกลมมาให้แค่สามคู่ สามคู่นะครับ ที่น้องวงกลมมากนะครับเริ่มจากคู่แรกก่อนเลย ศูนย์แปด สองหก สองเจ็ด สามคู่ อ่า เอฟ ซี จะถูกใจบ่ที่น้องชมพู่วงกลมนะครับถ้าบ่ถูกใจ นะครับจะเหลือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด กับ สอง แปด เหลือ เหลือหกชุดนั่นนะครับ เอฟ ซี มักในหกชุดนี้สามารถจัดเองได้ นะครับหกชุดที่เหลือ เอฟ ซี มักคู่ใดสามารถจัดเองได้เลยนะครับ อ่ะน้องชมพู่วงกลมให้แล้วนะครับถือว่าสรุป สรุปให้วันที่ ยี่สิบห้าครับ สรุปให้วันที่ยี่สิบห้า กย หกแปด นะครับนี่คือ น้องชมพู่สรุปมาให้แล้ว ศูนย์ แปด สอง หก สอง เจ็ด สามคู่เน้นๆนะครับ แนวทางงวดประจำวันที่สิบหกอ่ะฝากแชร์ออกไปนะครับให้กำลังแรงใจน้องชมพู่นำนะครับถึงแม้แนวทางจะหลุด งวดที่ผ่านมาน้องชมพู่ ไม่ท้อถอยนะครับคำนวณต่อ นะครับงวดนี้น้องมั่นใจมาแน่นอน ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ อายุดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ